สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราก็จะมาสอนมาเรียนการใส่ซิปเนาะจ้ะซิปกางเกงค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ปะเปลี่ยนซิปเด้อค่ะซิป รับปะเปลี่ยนซิปซ่อมเสื้อผ้าเด้อค่ะ นี่ อันนี้เป็นซิปธรรมดาจ้า เป็นซิปธรรมดาไม่ใช่ซิปซ่อนนะคะ ขั้นแรกเราก็ มาเลาะซิปออกก่อนค่ะ เลาะซิปเก่าเพิ่นออกก่อน อันนี้เป็นซิปกางเกงธรรมดาก็จะบ่ยากปานใดค่ะ เป็นซิปธรรมดาทั่วไป ขั้นแรกเราก็เลาะเปิดหัวซิปออกก่อนค่ะ หัวซิปเราบ่ต้องไปเลาะไปสุดขอบเด้อจ้ะ ผู้ลางคนเขาเจ้าเลาะสุดหัวขอบเลยค่ะเนี่ย เราแค่ว่าเปิดซิปให้ได้ซื่อๆ จ้ะ เป็นใดน้อยน้อพี่น้อง ทางบ้านฝนตกดีบ่ค่ะ มื้อคืนนี้ก็ฝนตกบักอย่างแรงเลย วืดวาดเลยลมวืดวาด แต่ว่าก็จะตกน้ำอาจจะบ่หลาย แต่ว่ามันเสียงมันแบบ เป็นตาย้านเสียงบักอย่างดัง เสียงรถดินเขาเจ้าแก่ดิน เลาะ ราคาเปลี่ยนซิปกางเกงเราก็ เอาตาม ถ้าเป็นทั่วไปก็ เราก็เอาประมาณ 30 บาทจ้ะ 30 บาท 40 บาทขึ้นไปเด้อค่ะ แต่ว่าเราไปซื้อซิปนี่ เราก็เอาซิปที่ดีๆแหน่มาใส่ให้ลูกค้าแหมค่ะ เอาของที่มันเป็นซิปล็อกแหมค่ะ ซิปที่มันล็อกหัวแบบว่า เวลาลูกค้าเขาเจ้าใส่มันจั่งสิบ่หลุดหัวลงมาจั่งซี้แหม เราเอาของดีเลยจ้ามาใส่ให้ลูกค้า ลูกค้าก็จะไปบอกต่อว่าเราเอาของดีให้เขาเจ้า ใส่ให้เขาเจ้า ซี้แหม เวลาเลาะซิปก็เลาะเปิดฝาออกมาดีๆเลยเด้อค่ะ นี่เลาะออกงามๆเลย แล้วก็นี่เก็บขี้ด้ายออก ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็บ้านเมืองก็เป็นบ่ค่อยปานใดเนาะค่ะ มีอิหยังเฮ็ดก็ลูกค้ามาให้เฮ็ดหยังเราก็พอจับพอบายพอเฮ็ดได้เราก็เฮ็ด เป็นรายได้เป็นค่ากับข้าวกับน้ำเราจ้ะ เราเป็นแม่บ้านอยู่กับบ้าน ทำงานบ้านพร้อม เย็บผ้าพร้อมจ้ะพี่น้อง แล้วก็แชร์ประสบการณ์ แชร์ความรู้ให้เพื่อนๆพี่น้องได้เบิ่งนำกันจ้ะ ถ้าแม่นเป็นประโยชน์กับผู้ใดก็ดีใจค่ะ ที่ได้แชร์ออกไป ที่ได้แบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะคะ เราก็วัดซิปก่อนค่ะ วัดซิปแล้วก็ซิปมันยาวไปเราก็เย็บตัดก้นมันไว้ก็ได้ค่ะ หรือว่าสิตัดทั้งหัวก็ได้เด้อ แล้วแต่ความถนัดของเราเด้อ ของที่เราแบบถนัดแหมจ้ะ อันนี้ก็จะสอน เราก็เย็บไว้ก่อนจ้ะ สอนตัดข้างล่างเนาะ ตัดปลายซิปข้างล่าง แล้วเราก็ใส่เย็บสาบก่อนเด้อจ้า เย็บซิปติดสาบก่อน เย็บให้มันถืกคองเก่าเด้อพี่น้อง เย็บให้มันถืกคองเก่าของซิปอันเก่าหั้นล่ะ ถ้าเราไปเย็บเข้าเย็บออก มันก็จะให้ซิปมันบ่ได้อยู่ในระดับเดิม อยู่ระดับเก่า มันก็จะเป็นแบบอ้าๆ ใส่เข้าไปก็บ่พอดีแหมค่ะ พอเราใส่สาบซิปแล้ว นี่เย็บซิปติดสาบแล้วเราก็จัดผ้า จัดโตกางเกง จัดซิป จัดสาบซิป จัดขอบ ให้มันอยู่ในรูปทรงดีๆ แล้วก็เย็บไว้ค่ะ เย็บหัวไว้ เย็บขอบ ติดซิปไว้ อันนี้ผ้ามันเป็นผ้ายืดๆค่ะ เราก็เลยเอากระดาษมารองนำ รองตีนผี บ่ให้ผ้ามันเป็นยืดๆค่ะ ผ้ามันยืดมันโด่งแล้วก็กางเกงก็จะเสียทรงจ้ะ เวลาเราใส่ซิปเราใส่ฝั่งน้อยก่อนเด้อจ้ะนี่ฝั่งที่เป็น ริมน้อยไหมคะ ริมน้อยบ่แม่นริมทางฝาปิดซิป เราใส่ฝั่งนี้เราก็เย็บแบบนี้ก่อนเด้อจ้าผู้ลางคนมันสิ อย่าไปเย็บติดโตกางเกงเลยเด้อค่ะ นี่เราต้องเย็บติดสาบก่อน ฝาสาบก่อน แบบนี้จ้ะ ผ้ายืดๆก็จะบังคับผ้ายากจักหน่อยหนึ่ง ก็ดึงค่อยๆเย็บไปค่ะ แล้วเราก็วนซิปเด้อค่ะ วนสาบ มื้อนี้เราก็ได้ค่าแกงถุงหนึ่งแล้วจ้ะ 30 บาท เนาะ อยู่นำบ้านเราอยู่ต่างจังหวัดจ้ะ 30 บาท ถ้าแม่นอยู่ในเมือง อยู่ในเมืองใหญ่ๆ อยู่ในกรุงเทพในหยังจั่งซี้ก็เอา 40 บาทเลยเด้อค่ะ แต่ว่าเฮ็ดให้ดีๆ เอาซิปดีๆมาใส่ให้ลูกค้าจ้ะ 40 บาทก็พอให้เราอยู่ดอก เพราะว่าเรากว่าจะเลาะ กว่าจะเดินทางไปซื้อซิปอีก ก็เฮ็ดให้ดีๆ 40 50 บาทว่าไปเลยค่ะ เป็นหยังซิปเพิ่นบ่ได้แตกซุมื้อดอก เอาไปโลดพี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่จำเป็นเพิ่นก็บ่มาซ่อมนำเราดอก ว่าแต่เราเฮ็ดให้เพิ่นดีดี ให้เพิ่นติดใจ เดี๋ยวเพิ่นก็มาอีก แล้วแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวก็เหลือเราเก็บเศษด้ายเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง สวยงามคือเก่า ขอบคุณหลายๆ เด้อ เข้ามาชมคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็พ้อกันใหม่เนาะ จะมาแชร์อิหยังสู่พี่น้องได้เบิ่งก็คอยติดตามกันแหน่เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ